อาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง
เอาไม่ไม่แม่
ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาว
ใส่แล้วบ่
ความหักมา
เพิ่นใส่แล้ว ใส่แล้ว ใส่เพิ่นใส่แล้ว
เขามาพวกเขาละใหญ่น้องมานั่งให้ปวดคอขาหนึ่งกันครึ่งหนึ่งไปตามหน้าวันไปบ้านหัวใจขึ้นโคกลงหินคอยก็หน่อยก่อนใหญ่ยังหาต้องหายเดียมได้ก็บอกเห็น
สวยสวย
ไม่ไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกา
ห่อข้าวต้มจ้าห่อข้าวต้ม มาเด้อจ้าห่อข้าวต้ม
ก็ดีเสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้ว ใจเลยต้องเศร้ามีเมียแล้วก็เหอะก็เหอะก็คน
จะไปไหมปุ้ย
ไม่คงได้คู่ไม่คืนไม่เคยตอนที่มีเมียผมไปซุ่มอยู่ไหนทำไมไม่เจอ มาดไม่ละแสนคงใจยุพันออกให้ใจชนะเออเสียดายทำไม
หา
ก็วันที่
เอาใจคนไม่มีผัว เอาใจคนน่ารักด้านหน้าเวทีทุกท่านเลยครับผมครับคืนนี้ ด้านหลังได้ที่เชิญ
วัดดีพ่อเด้อ พ่อ มันหลายแล้ว
มันแซ่บ
มันจะเป็นเบาหวาน
ที่มีเมียแล้ว จังยังอยากแซวมีไปแล้วเอายาเอายาอย่าเครื่องก็ทอสิบคำไม่ยังไม่ยังคุณภรรยา ใจไม่ใช่ลูกจานแล้วมีสิทธิ์จะฟันมันธรรมดา ของที่มันเป็นแต่เป็นแม่ดี มีราคา หัวใครไม่เอาถ้าเลิกเมีย จะพาไปวัดดู
มากางเต็นท์ซอยด้วยเนี่ย
ฟักเนื้อจ้าฟักเนื้อ มาจ้าจุจุจุจ้าจุ
อย่างนี้มาเนี่ย
มันมันเลือดออกบ่
เออ
ของข่อยก็เป็น
เม็ดบาง
อย่าไปจับอย่าไปลู
ไปไปเอาแนวหาออกนะเอามาใช้หินน่ะ
น่ะจุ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 จะจุ
เออบ้าน
จุจุ
เปิดลำโพงหรือเปล่า มา
เมื่อเจ้า
กางเต็นท์ซอยด้วยมากินซอยจุความเนี่ย
คุณผู้คนเห็นน้ำน้ำ
งานน่ะ
น้ำจิ้มจุ
บุญบ้านวันที่สามสิบเนี่ยเอาเนี่ย
เบ้ยคุณอ่ะ
สามสิบเอ็ดซื้อของความไม่จับตอนตอนตอนนี้ตอนนี้ท้ายตอนนี้ ตอนตอนที่กินตอนที่เขาใส่ปาก
อืมใช่พ่อ
เอาอ้าปากพ่อพ่อพ่อ
พ่อ
ซื้อเนี่ย
พ่ออ้าปากพ่ออ้าปาก
โอ้ยลีลาอีหลีเนาะคนกินนี่ เออ
เอานะมาจะต้อยให้
เออ
อ่านั่น
ดีล่าอีหลี
มีผักมีหอมหลายๆหอมรวม
ตอนน้อยๆเรากินบ่เป็น เอาใส่เบิร์ดโลดพ่อน่ะบ่ต้องไปหั่น
เดี๋ยวครับ
เออ
เอานี่จุเอาเอาจุอ่าเออลูกพี่แซ่บแซ่บ
ซอยจุซอยจุ
ซอยจุซอยจุเอาแม่ผู้ใดสิจุอีกรอบนี่ อันนี้เพิ่นลีลา
คนบ่มีแขว
เออซัวสิจุให้แล้วซัวสิใส่ปากเอา
นั่นเห็นบ่บาทเนี่ย
โอ้ย
จำหลาย
บังบังบังเบิด
อันน้ำจุให้กิน
ซอยจุจ้าลองลองลองครั้งแรกได้นี่ครั้งแรก ครั้งแรกครั้งแรก
หอมมาใส่ลาบนี่แค่นี้บ่
ว่าดวงนี้
ว่าแล้วว่าเป็นยังไงเฮ็ดแซ่บแก้วหอมเขามีบ่
อ่ะอ่ะโอ้ยอืมจุจุจุเนื้อเนื้อเนื้อลาบเนื้อลาบเนื้อ
แกงมั่วไปเสียป่ะ
ลาบเนื้อ
แกงมั่ว
ผักอันนอกก็ยังบ่ทันไปล้างมากับปูปลาดิ
มันเริ่มทุกคู่ทุกคน
ขนาดไปล้างข้างนอกขนาดมันกินกับลาบ
หวานเลย
เอาไปไว้ลงกันต้ม
ข้างนอก
บ่ขมเลยบ่ขม
ล้างข้างนอก